One, two, three, come on! Come on, come on.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมเกี่ยวกับการตัดหญ้า และมารีวิวเกี่ยวกับพืชไร่ สวนศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย เชิญรับชมได้แล้วครับ
วันนี้นะครับ มาช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะวันนี้ มาตัดนะครับ เป็นมือกล้องให้นะครับ มาดูบรรยากาศนะครับตอนนี้
วันนี้ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยจะมาตัดหญ้านะครับ บริเวณนี้นะครับหน้าผมนะครับสะอาดสะอาด วันนี้ได้เครื่องมานะครับ ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย นี่เราก็สวมแมสก่อนนะครับ สวมแมสใส่
อาหารมื้อเช้านี่ก็มีดอกสลิดนะครับ จะจิ้มกินน้ำพริกหรือผัดไข่ก็ได้นะครับ อาหารมื้อเช้านะครับ แล้วก็ต้นผงชูรสนะครับ ต้นผงชูรสนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ยอดตำลึงนะครับ กินมื้อเช้านะครับ หลังจากที่เรามานะครับ ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เก็บผักเก็บหญ้าไปกินนะครับ ตามภาษา บ้านนอกคอกนาชาวนาชาวไร่นะครับ กิจวัตรประจำวันก็คือจะต้องซื้อไก่มาให้หมามันด้วยนะครับ ตอนนี้หมามารอแล้วครับ ให้ตัวขาวกันครับปึ๊บ เออมารับอย่างง่ายดายครับตัวขาวนะครับ อ่าไล่ไปแล้วครับเจ้าแดง ปึ๊บอ๋อเดี๋ยวแย่งกันเดี๋ยวแย่งกัน ตัวเล็กมากินบ้างปึ๊บ เออ กินบ้าง เราไปกินบ้างนะครับ ปึ๊บ อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน อ่ะสามัคคีชุมนุม สามัคคีชุมนุม หมดพอดีครับ กิจวัตรประจำวันนะครับให้หมามันกินครับ อ่าหมดแล้วครับ หมดพอดีเจ้าขาวเว้ย เจ้าขาวนี่มันเป็นสัตว์ที่ฉลาดครับ <laughs> มันแย่ง เพื่อนมันกินจนจะหมดนะครับตัวนี้ มันโกงเพื่อน
ครับหลังจากที่ตัดหญ้าเสร็จนะครับ ก็จะมารีวิวเกี่ยวกับผลไม้รากไม้ให้กับท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับ อันนี้คือต้นมะม่วงนะครับ เป็นพันธุ์โชคอนันต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือต้นมะพร้าวครับปลูกไว้ เป็นปีที่สองนะครับ เริ่มเจริญงอกงามแล้วนะครับ มะพร้าวนะครับ ให้ประโยชน์สารพัดเรานะครับ ครับนี่คือต้นไผ่ซางนวลครับ ปลูกไว้เมื่อสองปีที่แล้วครับแปดสิบเก้าต้นเพื่อพ่อนะครับ ตอนนี้โต สูงนะครับ เลยหัวไปแล้วนะครับ กำลังเจริญงอกงามนะไผ่ซางนวลนะครับ ครับนี่ก็คือต้นมะนาวนะครับมะนาวครับ เริ่มเจริญเติบโตแล้วครับ จะเข้าปีที่สองแล้วนะครับ ต้นมะนาวครับ ครับนี่คือต้นพะยุงนะครับ เราปลูกไว้นะครับ เพื่อให้ชีวิตของเรานะครับ ดีขึ้นนะครับ พะยุงนะครับพะยุงชีวิตให้เราดีขึ้นครับ ต้นพะยุงครับ เป็นต้นไม้ ที่ควรปลูกไว้นะครับ ต้นไม้ใหญ่ต้นพะยุงนะครับ ครับนี่คือต้นส้มนะครับ ส้มเขียวหวานนะครับ ปลูกไว้เมื่อสองปีที่แล้วครับมันค่อยๆเจริญเติบโตนะครับ เหมือนกันก็นำมาปลูกไว้นะครับ ครับนี่ก็คือต้นมะนาวนะครับมะนาวนะครับ มาปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะ เอากิ่งมาปลูกเพิ่งจะโตวันโตคืนนะครับ ครับนี่คือต้นมะนาวพันธุ์ลูกใหญ่นะครับ นี่ก็คือต้นลำไยนะครับเพิ่งเอามาปลูกไว้ครับ การปลูกต้นไม้นี่ก็เป็นเสมือนการทำ YouTube นะครับ การ YouTube มันก็จะค่อยๆเจริญเติบโตนะครับ ค่อยรักบำรุงรักษามันนะครับประคบประงมมันนะครับ การทำ YouTube ก็เช่นเดียวกันเปรียบเสมือนการปลูกต้นไม้นะครับ มันค่อยๆโตวันโตคืนนะครับ เราก็ไปเยี่ยมบ้านคนอื่นคนอื่นเขามาเยี่ยมบ้านเราครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ถึงยอดวิวถึงจะขึ้นนะครับ
นี่คือต้นระมุดนะครับ ค่อยๆโตวันโตคืนนะครับ เอากิ่งของมันมาปลูกนะครับ
มะม่วงนะครับก็ค่อยๆเจริญเติบโตแล้วครับจะใกล้จะท่วมหัวแล้วนะครับ กำลังเจริญงอกงามนะครับ อันนี้คือต้นไผ่ลวกนะครับไผ่ลวกนะครับเพิ่งมาปลูกครับ สำหรับบริเวณด้านหน้าเป็นมะเขือยักษ์นะครับ มันได้น้ำฝนนะเพิ่งจะ เจริญงอกงามครับต้นท่วมหัวเลยครับมะเขือยักษ์ครับ กำลังจะออกดอกนะที่จะให้ผลเรากินนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามะเขือคืนนั่นเองนะครับมะเขือคืน นี่ครับคือมันต้นใหญ่ต้นยักษ์เราก็เลยเรียกมะเขือยักษ์ มะเขือคืนครับ ครับในสวนตอนนี้ครับนี่คือเพาะไว้นะครับมะม่วงครับ จะเจริญเติบโตนะครับเพาะไว้ครับเม็ดเพาะไว้ครับ สำหรับมะละกอครับด้านนี้ครับออก ผลให้เราได้กินแล้วครับมีลูกให้เราได้กินแล้วนะครับมะละกอด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็มะม่วงเบาครับให้ผลเราแล้วนะครับเพราะว่าเรากิ่งมาปลูกครับ เจริญ กำลังเจริญเติบโตงอกงามนะครับ ครับอันนี้คือผลของมันนะครับ ผลพวงใหญ่เด็ดไปกินแล้วนะครับ ครับสำหรับบริเวณด้านหน้าเป็นดงกล้วยนะครับซึ่งปลูกเมื่อปีที่แล้วตอนนี้ก็กำลังจะออกลูก ออกผลนะครับให้เราได้กินนะครับ สูงใหญ่มากครับดงกล้วยครับ ปลูกไว้แค่ปีเดียวก็ได้กินผลแล้วนะได้กินลูกมันแล้วนะครับ ให้ประโยชน์ของมันสารพัดมากที่มายทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบไปทำข้าวต้มมัดได้นะครับ หัวปีไปต้มยำทำแกงได้นะครับ ปลูกกล้วยไว้ทำอะไรก็จะได้กล้วยกล้วยนะครับ ครับนี่ก็คือต้นสะเดานะครับสะเดา สะเดากลางดอนพอแตกใบอ่อนเป็นพุ่มเป็นพวงนะครับ สะเดานะครับ อันนี้คือตะไคร้นะครับสมุนไพรไทยนะครับ อันนี้มีหน้าที่ ใช้ปรับปรุงอาหารนะครับ ไล่แมลงก็ได้นะครับพวกนี้นะครับ ก็จะนำมาถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้ดูครับบรรยากาศครับ สวนสอนไร่นะครับศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ ที่หมู่บ้านหนองยายกะตาตำบลหินกองอำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีให้ท่านทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงาน แล้วก็ทำยูทูบเบอร์ต่อไปนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยเพื่อที่จะ ได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ